ศาลยกคำร้องในสิ่งที่เราขอไปเพิ่มเพราะศาลมองว่า มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงนั่นนู่นแล้วก็พยานหลักฐานฝั่งเราก็เยอะแล้วเพียงพอแล้วต่อการสอบสวน โอ้พี่เปียกเก่งมาก คือ เดือดตอนที่พี่เปียก ขึ้นให้ปากคำคือเดือดตรงนั้นแบบ เดือดแบบว่าเราไม่ได้เครียดนะเดือดแบบเรานั่งแบบ อย่างเงี้ย <laughs> ฉันกับอี้นี่แบบ <laughs> ฉันว่าผู้พิพากษาหรือผู้ช่วยก็เห็นเพราะเรานั่งหันหน้าแบบนี้อันนี้พูดถึงบรรยากาศได้เนาะแต่ว่าเราไม่ได้พูดถึงเนื้อหานะคะ เอาจริงตอนนั้นคือแบบยิ่งตอนพี่หมีพี่มหาหมีขึ้นก่อน โอ้ยเธอ เขาเป็นมหา น่ะ แล้วเธอคิดว่า โอ้ยสันคันปากสันว่าบ่ได้ โอ้ย เดี๋ยวใครไปงาน meeting แล้วจะเมาให้ฟังแล้วกันดิฉันไม่สามารถพูดออกสื่อสาธารณะได้นะคะศาลสั่งแต่พูดแค่บรรยากาศได้ก็พอแล้ว โอ้ย คือเรานั่งอยู่นี่แบบ เรากับพี่เปียกนั่งอยู่ตรงนี้มหาหมีนั่งอยู่ตรงบัลลังก์ใช่ป่ะหน้าบัลลังก์พวกเราก็นั่งอยู่ข้างหลังพอมหาหมี ตอบไปปุ๊บเราก็แบบ <laughs> ไม่ค่ะเราไม่ได้กล่าวหาเราแค่ตั้งข้อสงสัย ว่าน้องใช่หรือไม่เพราะแม่เคยไปถามพม.ไง เอาเป็นว่าพี่เปียกมีหลักฐานเยอะ หลักฐานมาจากเอกสารจากหลายหน่วยงานนะคะ ยังไม่ยกฟ้องค่ะยังไม่ได้ตัดสินค่ะวันที่25เนาะ แต่เราก็ อยู่ที่ดุลพินิจของท่านนะคะของศาลเราไม่ได้ไปก้าวล่วงอยู่แล้วท่านจะตัดสินยังไงก็นั่นก็เป็นดุลพินิจของท่าน เราก็ทำหน้าที่ของเราไปในการ มีส่งพยานหลักฐานไปแค่นั้นเองค่ะ ถ้าศาลยกฟ้องเราฟ้องกลับค่ะ เห็นพี่เปียกว่าจะเป็นอย่างนั้น ก็ถึงบอกว่าเรื่องในห้องพิจารณาคดี เรื่องในห้องพิจารณาคดีศาลไม่ให้นำออกมาพูด ข้างนอก ถูกไหมคะจะมีแค่คนที่อยู่ข้างในรับรู้กันไม่ถึง10คน เขาจะเอามาพูดยังไงให้คนของเขาฟังว่าเขาเหนือชั้นก็ได้ค่ะ เป็นสิทธิ์ของเขา ยกฟ้องไม่ได้ยกฟ้องนะไปอ่านดีๆนะคะ ยกคำร้องค่ะ เราร้องขอพยานไป อีกนัดนึง เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้แต่เราร้องไปเฉยๆคือทนายอนันต์ชัยเขาก็มีเหตุผลของเขาที่จะยื่นคำร้องขอพยานเพิ่มและขอตรวจ ร่างกายตรวจทุกอย่างที่โรงพยาบาลยุวประสาท โรงพยาบาลยุวประสาทคือโรงพยาบาลเฉพาะทางที่ตรวจเด็กที่เป็นเด็กพิเศษเท่านั้น คุณเข้าใจไหม ไปหาคุณอ้อมไม่เจอค่ะมากี่โมงคะ อ๋อต้องไปนะคะมีหมายศาลมาต้องไปค่ะไม่งั้นต้องไปขอเลื่อนนะคะ อันนี้เรื่องนี้คือที่อ้อมองว่า คืออย่างนี้ที่อ้อมองนะพม.เขายื่นไปแล้วไงพม.เขายื่นไปแล้ว คุณทันไหมทันที่อ้อพูดไหมพม.เขายื่นขอไปหมดแล้วค่ะ แต่อ้อมองว่าศาลท่านจะน่าจะมองว่าก็พม.อาจจะยื่นตรวจแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปยื่นซ้ำหรือเปล่า แต่เรา ก็ยื่นเฉยๆไง เราก็จะได้เห็นไง ไม่ทัน ดูปฏิกิริยา มันหลายอย่างค่ะด้วยเหตุผลของท่านด้วยเนาะเราไม่ไปก้าวล่วงอำนาจของศาลนะคะ แต่เรารู้อยู่แล้วว่าไม่ได้แต่เรายื่นไปเฉยๆ โอ้คืออ้อดีใจนะที่อ้อได้หนึ่งร่วมงานกับพี่เปียกนะคะ ร่วมงานกับทนายความที่มากประสบการณ์ ปกติพวกเราโดนคดีความไม่มีใครอยากขึ้นศาลถูกไหม จะกลัวการขึ้นศาลแต่ทำไมพวกฉันละลิกละลีอยากขึ้นศาลกันโดยที่เราเป็นจำเลย คดีแรก เอ้า มันแปลกไหมล่ะ เราละลิกละลีอยากขึ้นศาลกันเป็นคดีแรกที่เราเป็นจำเลยและอยากขึ้นศาลกันแล้วก็ทุกคนก็ friendly สนุกสนานยิ้มแย้มแจ่มใส เป็นจำเลยที่ชิลมาก ใช่ค่ะ แล้วเราก็เลยแซวกันในห้องนั่นแหละ อุ๊ยได้เซ็นดีใจมากที่มีลายเซ็นร่วมกับทนายอนันต์ชัยโดยที่เราเป็นจำเลยด้วยกัน ออกรายการของท็อปนิวค่ะ ไปดูช่องแดงได้ค่ะท็อปนิว โหเจอเป็นยังไงหรอ คือไม่รู้ว่ะอ้อมองว่าพี่เปียกมีพลัง วุฒิปลอมซื้อที่ไหนคะไปซื้อบ้านพ่อคุณดูนะคะที่นี่ไม่มีขายจ้ะอยากได้ต้องไปเรียนเอาอย่างโง่ อย่าขี้ค้าน ปักปึ๊ก มึงขี้ค้านด้วยนี่ เต็มค่ะเต็ม อยู่แท็บเต็มค่ะอยู่แท็บ มึงอยากได้วุฒิมึงก็ไปเรียนสิ อยากซื้อมึงก็ไปถามพ่อมึงมึงถามกูทำไมกูไม่ได้ขายไอ้ควาย จ้าส่งรายละเอียดมาทางแชทหน่อยนะเดี๋ยวพี่ลงไลน์แล้วพี่ทักไป นะคะ เดี๋ยวมึงพูดมั่วๆเดี๋ยวมึงมายกมือไหว้ขอโทษกูว่าขอโทษค่ะเข้าใจผิด นะไม่ได้นะ เออ นี่ไม่อยากจะด่าอะไรนะบางทีมันแหลมเข้ามาเนี่ยก็ต้องสวนบ้างนะคะ มึงไปเล่นเรื่องอื่นเถอะเรื่องกูมันไม่ขึ้นแล้วเดี๋ยวกูจัดการเองกูบอกแล้ว มีหมายมากูก็ไปแค่นั้นแหละ มึงจะมาเป็นห่วงชีวิตกูแท้เดี๋ยวนี้ ฮะ โอ้บักอันนี้เนาะ หน้างัวบ่พอสมองนี่ ไปซื้อที่บาร์โฮสค่ะไอ้ควายเออ ขอโทษ ขอโทษค่ะ เป็นห่วงหรือเสือกใช่ค่ะ โอ้ไม่ต้องมารักอ้อแบบนี้หรอกค่ะ สันดานไงพวกนี้ นี่อย่างของมันหนักหนา เออ มึงนี่กะสมควรให้เขาด่าพวกหน้างัวเนาะ มึงก็ไปถามคนที่เขาอยากได้วุฒิบ่ต้องเรียนเมื่อถามอย่างกู สวัสดีค่ะ โผล่มาให้ด่าหายหัวไปซะแล้ว เออ ถามแปลกๆเนาะอยากได้วุฒิซื้อที่ไหนครับ ไปถามพ่อมึงเบิ่ง มึงโง่บ่นะบอกคือบ่เรียนเอาให้มันได้ อยากมีวุฒิแต่บ่อยากเรียน บักปึก มาเรื่อยๆแหละค่ะวันละนิดวันละหน่อย ขอให้ได้แซะได้แหกบัก อุ้ย กูสถานบอกค่ะแค่คำว่ามึง ไล่นิดหน่อยค่ะ ไล่นิดหน่อย มันปึกบ่แล้ว มึงถามงูๆค่ะนะ ยกคำร้องอ่ะ นี่ไงอ้อถึงบอกว่าคนที่ไม่เข้าไปแล้วคนที่อยู่ข้างในออกมาพูดน่ะ ในเมื่อคนข้างนอกอ่ะไม่ได้รู้ว่าข้างในเขาคุยอะไรกันพอคนข้างในออกมาพูดโดยที่ไม่ได้พูดความจริงทั้งหมดเนี่ยไอ้คนข้างนอกแม่งก็เชื่อไง เราไม่อยากละเมิดอำนาจศาลค่ะเราไม่พูด แต่เดี๋ยวพี่เปียกน่าจะพูดแหละ ยกคำร้องคือเราร้องขอไป ฟังท่านบอกท่านอยู่เป็นบอก ไม่ ก็วันนี้พิธีกรถามว่าไงว่าเอ๊ะแต่คนที่แบบเข้าไปเชื่อมจิตคนที่เข้าไปศรัทธาเขาเนี่ยก็มีแต่คนมีการศึกษามีวุฒิภาวะมีเงินนะ เอาอ้อก็เลยบอกว่าทำไมเหรอคะคนที่มีวุฒิการศึกษามีวุฒิการศึกษาดีมีเงินมีฐานะก็ไม่ได้หมายความว่าโง่ไม่เป็น ถูกไหม พิธีกรบอกอุ๊ยเอ้าจริงไหมล่ะ คนจนๆบางทีเขาคิดได้มากกว่าอีก นะทุกคนต้องใช้สติในการเสพ สิ่งเหล่านี้เนี่ยอ้อบอกเสมอว่า นะคะมันไม่ใช่ความเชื่อนะถ้าความเชื่อคุณเชื่อผีสางเทวดาคุณเชื่อได้แต่การที่คุณเอาศาสนา นะคะมาบิดเบือน โดยที่ประชาชนอย่างเราเนี่ยเอาจริงๆประชาชนอย่างเราเองเนี่ย เราไม่รู้หรอกหลักคำสอนที่ถูกต้องตามพระไตรปิฎกเป็นยังไงถ้าเราไม่เรียนและศึกษา เราเป็นแค่ประชาชนพุทธศาสนิกชนคนทั่วไป เราก็จะมองว่าอ๋อฉันตื่นมาฉันไปวัดนะฉันเข้าโบสถ์ ไปทำบุญนะถูกไหมคะฉันทำบุญให้พ่อให้แม่ทำสังฆทานนะ สวดมนต์ไหว้พระนี่คือสิ่งที่เราเป็นชาวพุทธธรรมดาอย่างอ้อรู้ ถูกไหมคะแต่ถ้าเราไม่รู้ เราไปเจอใครก็ไม่รู้เอาเด็กมาแอบอ้างว่าเนี่ย ไปดูใน YouTube ไปดูในช่องแดงไปดูในหนังพระพุทธเจ้าเอามาพูดปุ๊บ พอมันบิดปุ๊บเนี่ยเราไม่รู้เราก็จะมองว่าเอ้ย เราเคยดูหนังอ่ะ มันเป็นอย่างนี้จริงๆ เฮ้ยเขาเป็นเด็กวิเศษนะ แต่ถ้าคนที่เขารู้อย่างคนที่เขาเรียนและศึกษามาโดยตรง เขาเห็นครั้งแรกเขาบอกเลยว่าไม่ใช่ ลวงโลก ไม่ใช่ลวงโลก มันต่างกันนะ เห็นไหมมันก็ทำให้บิดเบือนพอบิดเบือนไปปุ๊บคนไม่รู้ก็เข้ามาเข้ามาเข้ามา ลูกหลานเราก็โตขึ้นมาก็เข้าใจว่าอ๋อสิ่งที่กลุ่มนี้สอนเป็นเรื่องจริง แต่สิ่งที่มีในพระไตรปิฎกไม่ใช่เรื่องจริง ถูกไหม เรื่องร่างทรงเนี่ย อ้อไม่รู้หรอกจริงไม่จริงนะคะแต่คนเคยแจ้งข้อมูลเราว่า เขาเคยเป็น หรือ พูดประมาณว่าตัวเองเนี่ยมีองค์มีอะไรอะไรประมาณนี้ที่อ้อได้รับข้อมูลมาจากแอดมินตั้งแต่แรกเลยค่ะ ถามว่า ตอนนี้ประเทศไทยเรามีเยอะมากอีเรื่องแบบนี้ อีเรื่องแบบนี้เรามีเยอะนะเรื่องผู้วิเศษเอ่ยไอ้ผู้วิเศษทั่วไปเนี่ยที่เป็น เป็นสิงสาราสัตว์สิงอยู่อย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ มาแสดงอิทธิฤทธิ์ต่างๆอันนี้เอามองว่า อันนั้นคือความเชื่อส่วนบุคคลที่คุณจะเชื่อว่าเอาลิงเอาค่าง เอาสัตว์ป่าเข้าร่างตัวเองแล้วให้คนมานับถืออันนั้นเป็นเรื่องของคุณนะคะแต่การที่เอาศาสนามาเนี่ยอันเนี้ยเรายอมไม่ได้ถูกไหมคะ แต่ถ้ามันมีการหลอกลวง นะคะหลอกลวงฉ้อโกงประชาชนโดยการเอาความเชื่อมาหลอกอันนี้ก็มีความผิดทางกฎหมายนะ เหมือนเป็นคนมีองค์อะนะคะอันนี้ที่เราทราบข้อมูลมา แล้วก็ เรื่องเป็นร่างทรงอีสานเนี่ย เขาอาจจะไม่ได้ไปอยู่หรือเปล่าหรืออาจจะเคยไป แล้วแบบไปพูดอะไรไหมเพราะว่ามันมีคนเคยให้ข้อมูลมานะคะ อ้อถามว่าเป็นจริงหรือไม่ไม่ทราบค่ะ ซึ่งมันเป็นข้อมูลที่คนให้มา เสียงนก มันมีอันนึงอ่ะฉันอยากจะพูดให้ฟังมากแต่ฉันพูดไม่ได้ฉันต้องรออ้อต้องรอ25กันยาตัดสินเสร็จอ้อถึงจะพูดเรื่องราวข้างในได้หมดค่ะตอนนี้ยังพูดไม่ได้ แต่ฮาแน่แต่ว่าใครที่มา meeting พรุ่งนี้ก็จะได้รู้ เขาจะได้ฟัง